เทศบาลเมืองมหาสารคามลงพื้นที่โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางยายเพื่อรณรงค์ลดละเลิกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายธัญสุตบริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายสมศรีแสนทวีสุข นายวิสิฐศักดิ์พิจิตรศิริ รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นางณัฐยายมไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตามโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองมหาสารคาม ประเด็น ลดละเลิกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางยาย ด้วยงานป้องกันและบำบัดการติดสารเสพติดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้จัดทำโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองมหาสารคาม ประเด็น ลดละเลิกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ โดยวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและประชาสัมพันธ์ ระเบียบกติกาที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบในพื้นที่ เพื่อให้เครือข่ายลดละเลิกบุหรี่และแอลกอฮอล์มีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตามพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายลดละเลิกบุหรี่และแอลกอฮอล์ในพื้นที่ต่อไป